ในโลกนี้นั้นเคยผ่านมาแล้วหลายยุคหลายสมัย ไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยของพวกไดโนเสาร์ ยุคสมัยของพวกลิง หรือยุคสมัยของพวกมนุษย์ แต่ยังมีอีกยุคสมัยหนึ่งที่ผู้คนนั้นไม่เคยจดจำนั่นก็คือ ยุคสมัยของเหล่าแมลงนั่นเอง ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมยูโซคิดนะฮะและวันนี้เราก็อยู่ใน ARBS กันอีกครั้งหนึ่งมาวันนี้ผมมีตัวละครที่เรียกได้ว่าทำไมแมปมันรกจังแป๊บนึงเคลียร์พื้นที่แป๊บ มาเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะวันนี้เรามีตัวละครที่เรียกได้ว่านี่นะครับวันนี้เราจะมาลองเล่นตั๊กแตนธรรมดานั่นเองนะครับผม <laughs> แต่ไม่ใช่แค่ตั๊กแตนธรรมดานะครับที่เราจะมาเล่นไม่งั้นเราจะมาเล่นทำไมใช่ไหมฮะแล้วก็มีตั๊กแตนร่างหนึ่งนะครับผมเป็นตั๊กแตนนักสู้นะครับผม แล้วก็ตั๊กแตนร่างสองนะครับผมนี่คืออาณาจักรของตั๊กแตนนั่นเอง นี่เป็นตั๊กแตนที่มีความ สูงขึ้นมานะครับเป็นตั๊กแตนเลี่ยมทองนั่นเองนะครับผมและตั๊กแตนนี่ครับจะเป็นชนชั้นที่3นะครับเป็นตั๊กแตนสั่งทองนั่นเองนะครับผมเป็นตั๊กแตนที่ตัวทองไปทั้งตัวเลยเคลือบทองกันเลยทีเดียวนะครับผม และสุดท้ายนะครับเป็นตั๊กแตนที่แข็งแกร่งและอยู่บนสุดของห่วงโซ่ ทุยบนห่วงโซ่อาหารนะครับในยุคนั้นนะครับนั่นคือ ลอร์ดตั๊กแตนนั่นเอง Lord of Mantis นะครับเป็นตั๊กแตนที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดนะครับมีปีกแล้วก็เป็นตัวร่างสีดำนั่นเองครับมีเขี้ยวอันแสนโหดเหี้ยมนั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นตัวละครพวกนี้กันนะครับมา เราจะลองเอาไปสู้กับตัวละครในเกมนี้ดูนะครับว่า มันจะมีใครที่สามารถต่อกรกับพวกตั๊กแตนเหล่านี้ได้หรือไม่มาเราก็ลองมาเริ่มแบบ จากเบเบก่อนเลยป่ะจากตัวแรกนะครับตั๊กแตน ธรรมดาธรรมดานะครับผม มาเพื่อดูว่าตั๊กแตนตัวนี้เป็นราชาของเหล่าแมลงจริงหรือไม่นะครับเราจะเอาพวกแมลงเนี่ยมาสู้กับมันนะครับเอาเป็น ด้วงหนึ่งตัวนะครับ ด้วงหนึ่งตัว แมงป่องอีกหนึ่งตัวและแมงมุมหนึ่งตัวนะครับมา สามแมลงตัวนี้ที่เขาว่าโหดเนี่ยจะสามารถสู้กับตั๊กแตนได้ไหมเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นแมลงที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นนะเพื่อนไปครับลุยตั๊กแตนธรรมดาปะทะกับไอ้แมลงสามตัวนี้ เริ่มได้แมงมุมเข้าไปกัดพ่นพิษใส่โอ้โหดูพิษแมงมุมโคตรแรงนะครับแต่ตอนนี้ตั๊กแตนฉีกกระชากเรียบร้อยตายไป2ตัวแต่สุดท้ายโอ้โห ดู โดนพิษแมงมุมนะครับทำให้ แมงป่องนั้นรอดออกมาได้แมงมุมนี่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งค่อนข้างเก่งเลยนะครับผมเก่งมากเรามาลองนี่เลยครับ ตั๊กแตนที่เขาว่าโหดนักโหดหนาเนี่ยปะทะกับ T-Rex ยังไงเล่าจะสู้ T-Rex ได้หรือไม่นะตั๊กแตนตัวนี้มา เอาไปเลยเพื่อนฆ่า T-rex โดน T-rex กัดจับเหวี่ยงครับโอ้โหกระเด็นกิ้งเป็นลูกบอล แต่ยังไม่ยอมแพ้พยายามใช้กรงเล็บของเขาในการข่วนแต่ตอนนี้เลือดลดไปเยอะมาก T-rex พยายามกัดซึ่งกัดได้ผลสุดๆตอนนี้โดนเหวี่ยงอีกแล้วแต่ยังคงยื้อไว้ ตั๊กแตนคุง ตอนนี้เหมือนตั๊กแตนกำลังจะ แล้วก็ตายไปในที่สุดแต่ไม่สามารถรอดเงื้อมือจาก T-Rex ตัวนี้ได้ มางั้นเราก็ไปลองอีกขั้นหนึ่งเลยดีกว่าเราเห็นกันมาบ่อยแล้วนะตั๊กแตนธรรมดาเรามาลองเป็นตั๊กแตน ขั้น2มาเลยตั๊กแตนทหารนะครับผมที่มี หนามติดรอบตัวนะครับพร้อมกับแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนตั๊กแตนหนามตัวนี้จะสามารถต่อกรกับ T-Rex ที่สู้กับตั๊กแตนธรรมดาได้หรือไม่นะครับลุย มาเลยตั๊กแตนหนามตัวนี้ เข้าไปเฉาะ ตอนนี้เหมือน T-Rex จะกัดไม่ค่อยเข้านะครับด้วยความที่มีความถึกขึ้นกว่าเดิม และยังใช้กรงเล็บนะครับข่วน T-Rex ด้วยความรุนแรงตอนนี้ T-Rex กำลังจะตายและเรียบร้อยนะครับโอ้โห T-Rex ไม่สามารถรอดพ้นไปจากเนื้อมือของตั๊กแตนหนามตัวนี้ได้มาเราลองรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับในเมื่อมีหนามแล้วเราก็หาตัวที่แบบมีหนามมาสู้ด้วยนะครับนี่เป็นกรงเล็บเลยผมให้ถึง3ตัวเลยไปไดโนเสาร์กรงเล็บนะครับหรือชื่อที่เรียกว่าเทอริซิโนซอรัสชื่อมันเรียกยากมากเลยมาครับตั๊กแตนหนามเนี่ยจะสามารถต่อกรกับไอ้เจ้าพวกนี้ได้หรือไม่ถึง3ตัว ลุยมาเลยนี่แหละยุคสมัยของแมลงแหละเจ้าพวกไดโนเสาร์ นี่ครับจังหวะนี้ตั๊กแตนโดนแทงแต่เหมือนมีตัวหนึ่งเลือดลดไปครึ่งหนึ่งแล้วตั๊กแตนเลือดยังลดไปเท่าไหร่เลยตอนนี้ตั๊กแตนโจมตีอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ไดโนเสาร์2ตัวกำลังจะตายมีตัวหนึ่งกำลังจะตาย พวกนั้นพยายามใช้กรงเล็บแทงเข้าไปนะครับแต่ด้วยความที่ตั๊กแตนนั้นมีหนังที่ค่อนข้างหนานะครับเรียบร้อยตายไปแล้วถึง2ตัวตอนนี้เหลือแค่เพียง1ต่อ1เท่านั้น โอ้โหดูจากสภาพแล้วไม่มีทรงเลยสำหรับพวกไดโนเสาร์และเรียบร้อยนะครับโอ้โห ไดโนเสาร์กรงเล็บไม่สามารถต่อกรกับตั๊กแตนหนามตัวนี้ได้โอ้โหอัพขั้นขึ้นมาแข็งแกร่งขึ้นนะครับสมแล้วที่เป็นยุคสมัยของเหล่าแมลงนะครับผมมาเลย คิงคอง2ตัวนะครับปะทะกับ ตั๊กแตนหนามตัวนี้ลุยเลย มาเลยคุณตั๊กแตนหนามจะสู้คิงคอง2ตัวได้หรือไม่ตอนนี้คิงคองทุบเอาทำไมมันเหมือนทุบกันเองเลยวะ โอ้ตอนนี้คิงคองตัวนึงเลือดเหลือครึ่งนึงแล้วแล้วมีตัวนึงเป็นล้มลงอยู่ตัวนี้ลุกขึ้นมาแล้วคิงคองพยายามทุบแต่ตอนนี้ตั๊กแตนเลือดเหมือนจะไม่ลดเท่าไหร่ตั๊กแตนโดนเหวี่ยงตีลังกาโชกสแลมนะครับแต่ยังไม่เป็นอะไรโอ้โหรู้จักมวยปล้ำเขาด้วยนะพวกคิงคองเนี่ยโดนจับเหวี่ยงรอบนึงแต่ตอนนี้เหมือนคิงคองกำลังจะตายโอ้โหตั๊กแตนดูไม่เจ็บปวดเลยสักกะติด มีคิงคองตัวนึงกำลังจะไม่รอดแล้ว และ ตายไปหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งเล่นท่ายากอีกแล้วนะครับผมเล่นอะไรไม่รู้ท่าสะพานโค้งนะครับเมื่อกี้ <laughs> ตอนนี้คิงคองพยายามทุบและพยายามจะเหวี่ยงแต่ อ่อนละทวยนะครับเรียบร้อยตายตามเพื่อนไปเลยนะครับมัวแต่เล่นท่ายากนะครับสุดท้ายก็ตายแล้วเราจะต้องเอาคู่ต่อสู้ที่คู่ควรไปให้เขานะครับนั่นก็คือมังอะไรฮะมังอะไร มังกี้ครับลิง อะไรอะมังกรถูกแล้วมาครับลอง1ต่อ1เลย มังกร1ตัวจะสามารถสู้กับตั๊กแตนตัวนี้ได้หรือไม่1ตัวจะไหวปะวะ อ่ะให้2เลยแล้วกันมังกร2ตัวนะครับจะสู้กับตั๊กแตนหนามตัวนี้ได้หรือไม่นะครับลุยโลดตั๊กแตนหนามน่าจะเสียเปรียบหรือเปล่าตอนนี้โดนพ่นไฟเข้าไปแล้วแต่ตอนนี้ตั๊กแตนเหมือนจะโดนจับเหมือนโดนมังกร1ตัวจับพยายามจะ เอาไปเคลี้ยงลงเหวแต่มังกรตัวหนึ่งโดนหนามแทงตายนะครับผม ตอนนี้มังกรพ่นไฟใส่อีกแล้ว อะไรกันมังกร2ตัวก็ยังโค่นตั๊กแตนตัวนี้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย ไม่นะและเรียบร้อยโอ้โห มังกร2ตัวนะครับไม่สามารถต่อกรกับตั๊กแตนตัวนี้ได้บ้าบอไปแล้ว งั้นลองนี่เลยเหล่าไดโนเสาร์นะครับรวมแก๊งขึ้นมาเพื่อจะต่อกรกับไอ้เจ้าหมอนั่นเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์ทั้งหมดนะครับที่เป็นกินเนื้อในเกม ARBS ปะทะกับตั๊กแตนหนามตัวนี้ใครที่จะเป็นผู้ที่จะได้รับชัยไปในวันนี้ลุยเลยละกันไป มาตั๊กแตนเองต้องถูกโค่นได้แล้วนะจะได้ไปเล่นตัวต่อไป มา นี่ทีเล็กเข้าไปกัดลุมกัดโอ้โห มันนัวเกินไปดูจะไม่รู้เรื่องตอนนี้ทุกคนพยายามที่จะกัดตัวข้างหน้าแต่เหมือน เชื่อไม่รู้อะ ไคโลโฟซอรัสจะตายไปแล้ว1ตัวนะครับตอนนี้ เลือดใครไม่รู้มันจะหมด T-rex เหมือนเลือดกำลังจะหมดตอนนี้สไปโนซอรัสกัดอยู่ที่ขาข้างล่างนะครับเป็นการโจมตีที่ดีและเหมือนเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหถึงแม้จะโหดแค่ไหนนะครับแต่ถ้าถูกลุมก็ไม่สามารถรอดชีวิตไปได้โอ้โหนี่ไงมาเราไปดูที่ตั๊กแตนตัวต่อไปกันเลยดีกว่าตุ๊กแตนตัวนี้เป็นตัวที่แข็งแกร่งขึ้นและสง่างามมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเป็นตั๊กแตนเลี่ยมทองนั่นเองนะครับผมแต่ยังไม่เลี่ยมทั้งตัวนะตัวนี้เป็นตั๊กแตนหนามแต่ว่าเป็นหนามสีทองนะครับเป็นแร่ที่มีความแข็งแกร่งขึ้นมานะครับผม ของนี่เลยละกันตั๊กแตนทองนะครับตั๊กแตนเกาะทองปะทะกับลาวาโกเลม7ตัวโอ้โหเยอะเหมือนกันจะสู้ได้ไหมเนี่ยตั๊กแตนเลี่ยมทอง ไปจะเยอะไปไหมเนี่ยฮะแต่น่าจะไหวนะตั๊กแตนเลี่ยมทองสู้กับ7ลาวาโกเลม ไปเลยนี่ลาวาโกเลมกิ้งใส่นะครับผมโดนจี้ไป2ทีโอ้โหเกือบตาย3ทีและ4ทีครับเรียบร้อยทำการระเบิดนะครับแต่เหมือนจะโดน damage ทั้งเพื่อนแล้วก็ ทางด้านของตั๊กแตนด้วย ตอนนี้ครับโอ้โหเหมือนมีหลายตัวมันจะระเบิดตุ้มตามโอ้โหแต่ตอนนี้โดนทุบนี่มันไม่ใช่หินเลยครับนี่มันเหมือนเป็นแบบแค่ดินน้ำมันปั้นเท่านั้นโอ้โห เรียบร้อยลาวาโกเลมกี่ตัวนะ6หรือ7ตัว แตกละเอียดนะครับผมโดยที่ตั๊กแตนตัวนี้เลือดยังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำมาในเมื่อตั๊กแตนตัวนี้มันโหดนักเราก็ลองตัวที่โหดพอๆกันนะครับนี่คือสเกิร์ตเป็นตัวนำพาหายนะนั่นเองนะครับเป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในหมวดของ สิ่งมีชีวิตจากนรกเลย เราให้เลย5ตัว อ่ะ6เลยแล้วกัน5ตัวอาจจะไม่ไหวนะเราให้6ตัวเลยสเกิร์ต6ตัวปะทะกับตั๊กแตนเกาะทองตัวนี้นั่นเองลุยสเกิร์ต6ตัวจะสามารถฆ่าตั๊กแตนตัวนี้ได้หรือไม่ มาเลยสเกิร์ตใช้หนามแทงโอ้โหเหมือนจะค่อนข้างเจ็บอยู่ตั๊กแตนติดหนามนะครับผมแล้วก็เลือดลดไปพอสมควร แต่สเกิร์ตนั้นจะสามารถฆ่าตั๊กแตนตัวนี้ได้หรือไม่ โอ้ตอนนี้ตั๊กแตนเหมือนโดนฉีกกระชากไม่ใช่ตั๊กแตนดิสเกิร์ตโดนฉีกกระชากแล้วโดนเหวี่ยงออกมาตั๊กแตนโดนเกี่ยวนะครับเหวี่ยงออกมาตอนนี้ตั๊กแตนเลือดเหลือครึ่งนึงแล้วคู่ต่อสู้เขาค่อนข้างยากเลยนะในครั้งนี้โอ้โหตั๊กแตนเหมือนจะโดนเหวี่ยงนะครับผม มีสเกิร์ตตัวหนึ่งกำลังจะตายแต่ตั๊กแตนเลือดก็เหลือต่ำกว่าครึ่งแล้ว มันมี Scourge ตัวหนึ่งกระเด็นตายเรียบร้อยแล้วครับตายไปอีก1ตัวแล้วตอนนี้ตั๊กแตนก็เหมือนกันเลือดเหลือแค่ประมาณ 20% สำหรับ Scourge เหลือแค่เพียง3ตัวเท่านั้น จะทำได้หรือไม่พวก Scourge สิ่งมีชีวิตจากนรกพวกนี้ จะสามารถลากตั๊กแตนตัวนี้ลงนรกได้หรือไม่ Scourge เหลือแค่2ตัว และตั๊กแตนเลือดเหลือแค่ประมาณ 5% เท่านั้นตอนนี้เรียบร้อยโอ้โห Scourge สามารถทำได้นะครับสามารถโค่นตั๊กแตนหนามทองตัวนี้ได้นะครับผมนี่ดีว่า ตั๊กแตนนะครับปะทะกับ ตัวละครจาก Jurassic World อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นไพโลแรปเตอร์นั่นเองมาเลยสัก3ตัวนะครับผมเป็น raptor ตัวสีแดงที่แข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับผม มาเลยสำหรับตั๊กแตนหนามทองตัวนี้จะสู้กับไพโลแรปเตอร์ได้หรือไม่ ก็ไปลุยกันเลยแล้วกัน ลุยโลด โอ้โหแล้วคือแบบพุ่งมาด้วยความรวดเร็วแล้วเข้าไปกัดพร้อมกันมีตัวหนึ่งกำลังโดนทุบอยู่นะครับโอ้โหตอนนี้ตั๊กแตนเลือดลดค่อนข้างเยอะแล้วไพโลแรปเตอร์1ตัวตายไปแล้วตายไปแล้วอีก1ตัวยังไม่ตายนี่หว่าเหลือเลือดนิดเดียวและก็ตายไปอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ ตั๊กแตนเลือดเหลือครึ่งเดียวนั้นไพโลแรปเตอร์เหลืออีก1ตัว1ต่อ1โอ้โหไพโลแรปเตอร์นั้นเกือบทำสำเร็จนะครับไพโลแรปเตอร์ตีค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าก็โดนตั๊กแตนตีแรงเช่นกันนะครับเกือบทำสำเร็จแล้วแต่ตั๊กแตนยังคงยืนหยัดอยู่ได้ มาตัวต่อมานะครับเป็นตั๊กแตนร่างทองเลยเมื่อกี้เป็นทองขนามแต่อันนี้คือทองทั้งล่างเลยนะครับผมเป็นตั๊กแตนสั่งทองนั่นเอง <laughs> ตั๊กแตนร่างทองนะครับตัวนี้เป็นตั๊กแตนที่มีเกาะทองไปทั่วทั้งตัวและแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากเอาเป็นว่าเจอกับเจ้าพ่อ NFT 6 คนแล้วกัน ไปเจ้าพ่อ NFT ทั้งหมด7 คนอะ หมาเจ้าพ่อ NFT ปะทะกับตั๊กแตนตัวทองมาปล่อยระเบิดไฮโดรเจนโอ้ยโอ้โหโดนระเบิดแต่ damage นั้นยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตีค่อนข้างเบา ตั๊กแตนมาแล้วจิ้ม โอ้โหตายจิ้มทีนึงตายไปแล้ว1ตัวครับเจ้าพ่อ NFT ตายไปแล้วอีก1ตัวโอ้โหบอลระเบิดนั้นช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย ตอนนี้ตายไปแล้วอีก1ตัว เรียบร้อยเหลือแค่เพียง3ตัวเท่านั้น4ตัวเหลือ4ตัว แต่คือโดนจิ้มแบบคนละทีก็ไปสวรรค์เลยครับสำหรับเจ้าพ่อ NFT นะเนี่ย โอ้โหแย่ละ จะสู้ได้หรือไม่ โอ้โหคือโดนจิ้มคามือตายคามือโอ้โหตายอย่างรวดเร็ว เรียบร้อยและตัวสุดท้ายตั๊กแตนเลือดคือแบบ ลดไปแค่สักตอยเดียวเท่านั้น โอ้โหเรียบร้อยฉีกกระชาก เฮ้ยโอ้โหตัวคนนี้ยังหลบได้ยังคงเอวพิ้วอยู่ ยังคงเอวพิ้วแหละแล้วสุดท้ายก็ตายไปในที่สุด ลองเป็นนี่แล้วกันอาคีริสนะครับผมเป็นบรรพบุรุษที่ในตำนานที่แข็งแกร่งคูณ10ไปเลยนะครับถ้าสู้กับตัวนี้ไป อาคิริสคูณ10ปะทะกับตั๊กแตนร่างทอง มาเลย อาคิริสจะสู้ได้หรือไม่ นี่ปาเข้าไปก่อนเข้าไปที่ขาค่อนข้างแรงอยู่นะเพราะว่าคูณ10เหมือนกัน ตั๊กแตนเหมือนจะแทงไม่โดนตั๊กแตนโดนต่อยตั๊กแตนเหมือนจะแทงไม่โดนโอ้โหอาคิริสตีแรงมากนะครับผมเพราะว่าใส่ค่าพลังไปตั้งคูณ10ตั๊กแตนพยายามทุบแต่เหมือนจะทุบไม่ค่อยจะโดนเลยเพื่อน ตั๊กแตนไม่นะ ไอคิริสก็คือตีฟรีมากตอนนี้ตั๊กแตนมันจะตายค่อนข้างอาจจะสูสีหรือเปล่า ไอคิริสได้เหลือครึ่งหนึ่งแต่ตั๊กแตนน่าจะโดนตีทีเดียวก็ตายแล้วเรียบร้อยตัวแตกโอ้โหร่างทองถึงกับกระจายกันมาเลยทีเดียวงั้นตั๊กแตนร่างทองตัวนี้ต้องลองเจอกับ จอห์นซีนา ตื้อตื้อดื้อตื้อถ้าใครไม่เคยดูคลิปของจอห์นซีนานะครับก็ไปดูนะครับเป็นคลิปมวยปั้มใจเกเรนั่นเองมาครับจอห์นซีนาปะทะกับตั๊กแตนร่างทองลุยจอห์นซีนาจะสู้ได้หรือไม่นักมวยปั้ม คนนี้นะครับจับ chokeslam เลยหรือเปล่าโอ้โห อะไรกัน โอ้จอห์นซีน่าครับเละโดนฉีกเละนะครับผมงั้นเราขอลองอีกครั้งหนึ่งแล้วกันลองเป็นพี่โต มา เจอพี่โตเขาหน่อยนะไอหมอนี่นะ พี่โตมาแล้ว ทุบบอกพี่โตต่อยมันพี่โต จงสู้ใช้พลังแห่งความเกเรนี้ฆ่าแมงป่องตัวนี้ซะโอ้โหเหมือนจะต่อยไม่เข้าเลย โอ้พี่โตโดนสับพี่โตโอ้โหกองอยู่กับพื้นแล้วพี่โตลุกขึ้นมา คุณจะยอมแพ้ไม่นะพี่โตกำลังจะตาย จิตวิญญาณใจเกเรสู้เขา โอ้โหตอนนี้พี่โตแบบโดนสับอย่างเดียวเลยครับผมต่อยแทบไม่เข้าพยายามฮุกซ้ายฮุกขวานะครับแต่ว่าเกาะนี้หนาเกินไปและเรียบร้อยพี่โตก็ไม่รอดนะครับผมโดนแทงตายในที่สุดเลยไม่รอดความเกเรนี้ จบสิ้นลงแล้วมางั้นครั้งนี้ตั๊กแตนร่างทองปะทะกับ ออกรอดเป็นหัวหน้าแบบหัวหน้าออกนะครับเป็นออกสองหัวที่มี ลูกน้องอีก8คนตามมาด้วยนะครับเขาจะสามารถโค่นตั๊กแตนร่างทองนี้ได้หรือไม่นะครับสำหรับออกรอด ไปออกสองหัวตัวนี้กับกองกำลังของเขาปาค้อนเข้าไปแล้วโอ้โห ค่อนข้างแรงแต่ตั๊กแตนนั้นไม่สะทกสะท้านเท่าไหร่โอ้โหหรือเปล่าโดนตีเสียทรงกันเลยทีเดียวสำหรับตั๊กแตนตอนนี้ออกหลอดมาแทงให้แต่เหมือนโอ้โหตัวเองกำลังจะตาย และก็ตายแล้วนะครับโอ้โหหัวหน้าตายไปก่อนเลยพวกลูกน้องดูแลยังไงวะเนี่ยมาครับแล้วเหมือนจะเอาตัวหัวหน้านะครับมาทำการแทงค้อน เอามาเป็นโล่ป้องกันนะครับเพื่อที่เข้าใกล้ตัวลูกน้องแล้วก็เสียบ แทงนะโอ้โหพวกออกนั่นก็ปาค้อนและใครมันกระเด็นและตกจากที่สูงตายโอ้โหตั๊กแตนเหมือนโดนโจมตีเสียทรงกันเลยเดียวเสียหลักนะครับผมเหมือนจะ ติดหินหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหตั๊กแตนตัวนี้ติดหินนะฮะ โอ้โหคือแบบโดนตีเสียทรงกันเลย <laughs> หินนี้เขาจะหลุดออกมาจากหินนี้ได้หรือไม่นะตั๊กแตนร่างทองตัวนี้ ออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาแล้วฆ่ามันเร็ว ยังถึกอยู่และเสียบ เรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งตัวตอนนี้เหลือแค่เพียง6ตัวเท่านั้นใช่ปะ1 2 3 4 5 6เหลือออกแค่6ตัว โอ้โหกลับมาติดหินเดิมอีกแล้วนะครับสำหรับตั๊กแตนจะโดนเหวี่ยงค้อนจนตายเลยหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหดูตอนนี้ตั๊กแตนมันโดนเล่นอยู่ฝ่ายเดียวนะครับโอ้ ไม่นะ ตอนนี้เดินออกมาแล้วสับอีกหนึ่งตัวแต่ตั๊กแตนเลื่อนเหลือแค่เพียงติ่งเดียวเท่านั้น ติ่งนี้จะ มาเรามาอยู่กับตัวสุดท้ายของวันนี้ดีกว่าเป็นไฮไลท์เลยเรียกได้ว่าก็ว่าได้นะครับผมพูดอะไรวันนี้พูดดูไม่รู้เรื่องเลยวะและนี่ก็คือ Mantis Lord นั่นเองคือเหล่าราชาของเหล่าตั๊กแตนนะครับผู้ที่นำยุคสมัยของเหล่าตั๊กแตนให้รุ่งโรจน์ขึ้นมานะครับคือสิ่งมีชีวิตตัวนี้นั่นเองเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งเหี้ยมโหดและก็ฟันสวยนะครับผมใช่ฟันสวยมากดูความที่เขาแข็งแกร่งนะครับที่เขาได้ชื่อว่าเป็นราชาของเหล่าแมลงเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับผมนั่นก็คือเขาเคยต่อสู้กับแมงมุมยักษ์ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเราจะมาดูกันนะครับตั๊กแตนหลอดตัวนี้จะสามารถสู้กับแมงมุมยักษ์ตัวนี้ได้หรือไม่นะครับผมมา ราชาเหล่าตั๊กแตนปะทะกับแมงมุม โอ้ตัวนี้เหมือนตั๊กแตนตัวนี้บินได้ด้วยนะครับแมงมุมพยายามใช้สลิงใช้ใยในการ จิกเขาแล้วก็ใช้กรงเล็บนะครับผมโอ้โหตอนนี้เหมือนแมงมุมกำลังจะตายเรียบร้อยนะครับด้วยความที่บินได้แล้วก็ค่อนข้างถึกมากนะครับทำให้แมงมุมตัวนี้ทำอะไรตั๊กแตนตัวนี้ไม่ค่อยจะได้เลยนะครับผมมางั้นเราลองคู่นี้กันดีกว่านะครับ Mantis Lord ปะทะกับจิ้งเหลนนั่นเอง <laughs> อย่าเรียกว่าจิ้งเหลนอย่าบูลลี่น้องนะฮะเขาคือ Skullcrawler นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตสุดแข็งแกร่งจากเกาะ Skull Island นั่นเองนะครับผมไปเลย Skullcrawler ปะทะกับ Mantis Lord มาแล้วจะทำได้หรือไม่ Skullcrawler หรือ Mantis Lord ใครที่จะเป็นผู้ชนะ Mantis Lord บินได้ด้วยนะครับเนี่ย นั่นคือ Skullcrawler กัดเข้าไปที่ขาของ Mantis Lord นะครับผมแล้วก็เกิดอาการ lag นะครับผมเพราะว่า texture ตัวละครแม่งเยอะเกินไป โอ้แม่งดูไม่รู้เรื่องอีกแล้วเนี่ยแม่งเลย ตอนนี้เหมือน Mantis Lord มันดูจะสู้ไม่ค่อยเก่งเลยว่ะมันถูกกัดเข้าจนมุมนะครับแต่ว่า Skullcrawler นั้นก็เหมือนจะเลือดลดเยอะกว่าการต่อสู้นี้ดูท่าแล้วจะไม่ได้จบไวนะครับน่าจะนานว่ะ
2,000 years later.
เอาเป็นว่าเราข้ามมันไปแล้วกัน <laughs> มันนานอ่ะมันนานแล้วมันก็ lag ด้วยเราข้าม Skullcrawler ไปแล้วกันนะงั้นในเมื่อ Mantis Lord เนี่ยเป็นราชาของเหล่าแมลงนะครับก็ต้องโค่นเจ้าตัวนี้ได้ใช่หรือไม่ตัวนั้นก็คือ นี่เลยนะครับผมเป็นผู้เฒ่าตะขาบนั่นเองนะครับผมเป็นผู้เฒ่าตะขาบยักษ์ตัวสีม่วงตัวนี้นะครับผม ร้ากับ Mantis Lord ใครที่จะเป็นผู้ชนะ ผู้เฒ่าตะขาบหรือว่า Mantis Lord ลุยเลย Mantis Lord นะครับบินขึ้นมาโอ้โหผู้เข้า เดือดแบบลิ้นพันนะฮะผู้เฒ่าตะขาบโอ้โหพยายามรัดนะครับพยายามรัด Mantis God ตัวนี้ Mantis Lord จะสามารถรอดไปได้หรือไม่โอ้โหแม่ง พันโคตรโหด Mantis Lord เหมือนติดอยู่ในโอ้โห นั่นคือแบบมีหนามนะครับหนามแทง โอ้โห Mantis Lord เหมือนจะขยับไม่ได้นะครับติดอยู่ในค่ายกลของ ผู้เฒ่าตะขาบโอ้โห Mantis Lord เหมือนจะแพ้เลย ผู้เฒ่าตะขาบเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับแต่ในขณะที่ Mantis Lord นั้น โอ้โห Mantis Lord เลือดไหลเป็นน้ำ เลือดลดเรื่อยๆ โอ้ผู้เฒ่าตะขาบมันโคตรโหด แล้วเหมือนจะบักๆด้วยนะฮะช่วงนี้ เหมือนจะแหลกๆแล้วเกิดอาการแหลกๆและ What ผมไม่ได้ดูเลือดอะทำไมอยู่ ผู้เฒ่าตะขาบก็ตายอะตอนแรกเลือดเหมือนจะเต็มๆอยู่ไม่ใช่หรอ ทำไมโดน Lord of Mantis กระชูกระชากแล้วก็ตัวแตกไปเลยอะอะไรกันครับเนี่ยมาเราลองนี่ดีกว่าเป็น Mantis Lord นะครับปะทะกับพวกเหล่าตั๊กแตนปรสิตนั่นเองนะครับเป็นตั๊กแตนที่กลายพันธุ์และมีรูปร่างแปลกประหลาดและน่าเกลียดน่ากลัวอย่างมากนะครับผม ตั๊กแตนพวกนี้เป็นภัยต่อเหล่าแมลงและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกนะครับมันเป็นตัวอันตรายเลยก็ว่าได้นะครับ Mantis Lord ตัวนี้สามารถโค่นในพวก แมลงน่าสะพรึงกลัวพวกนี้ได้หรือไม่ ดูเลยมาตั๊กแตนปรสิตปะทะกับ Mantis Lord เฮ้ย ทำไมใครมันพ่นสายฟ้าได้วะนะเมื่อกี้ โอ้ยไอพวกตั๊กแตนปรสิตมันพ่นสายฟ้าได้ด้วยครับ โอ้โหแล้วแม่งแหลกอีกแล้ว โอ้โหพวกตัวละครมัน texture เยอะไปอ่ะเอาเป็นว่าแป๊บนึง เป็นว่าเราลดราคามาหน่อยแล้วกัน เราลดราคามาหน่อยแล้วกัน2ตัวนะครับไปตั๊กแตนปรสิต2ตัวปะทะกับ Mantis Lord โอเคดีขึ้นนะไม่แหลกละ เมื่อกี้มันเยอะเกินนะครับแหลกไปนะครับผมไม่ไหวนะครับผม ตอนนี้โอ้โหไอพวกตั๊กแตนปรสิตนี้มีพลังบางอย่างที่สามารถพ่นสายฟ้าออกมาจากหน้าผากของมันได้นะครับทำให้ Mantis Lord ค่อนข้างเจ็บปวดนะครับแต่ว่า ทำไม Mantis Lord เป็นโรคอะไรไม่รู้ครับชอบหันหลังใส่ศัตรูนะฮะ อ๋อ แต่ตอนนี้ก็มีตัวหนึ่งเลือดค่อนข้างต่ำมากนะครับสำหรับ ตั๊กแตนปรสิตเลือดลดไปครึ่งหนึ่งฮะก็ไม่ต่ำเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆแล้วอ่ะก็คือตอนนี้ Mantis Lord พยายามจะเอามือของเขานะครับไปก่ายฝั่งตรงข้ามนะแต่เหมือนจะก่ายไม่โดนเลยนะครับผมแต่ว่าเท้าของเขาเนี่ยยังคงแทงเข้าไปที่ตั๊กแตนปรสิตพวกนี้ได้อยู่นะครับผม Mantis Lord เนี่ยก็โดนพวกไอ้ตั๊กแตนปรสิตเนี่ยฉีดลำแสงใส่อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ Mantis Lord เลือดเหลือประมาณ 60% แต่ตั๊กแตนปรสิตตัวหนึ่งกำลังจะตายแล้วนะครับสำหรับตั๊กแตนปรสิตตัวนี้ น่าจะไม่รอดหรือเปล่าโอ้โห Mantis Lord แทงให้มันโดนๆหน่อยได้ไหมเนี่ยมันแทงดูไม่ค่อยจะโดนเลย แต่ก็เหมือนมีตัวหนึ่งมันจะตายแล้วสำหรับ Mantis ปรสิต Mantis Lord เลือดเหลือครึ่งนึงแล้วไอ้พวกตั๊กแตนปรสิตพวกนี้ต้องถูกฆ่าต้องถูกล้างบางจะให้มันมาแพร่เชื้ออีกไม่ได้ ฆ่ามัน ฆ่ามัน Mantis Lord Mantis Lord เลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งแล้วตอนนี้อยู่ช่วงอันตรายแต่เหมือนมีตั๊กแตนตัวหนึ่งมันจะตายแม่งจะตายจะตั้งนานแล้วแม่งยังไม่ตายอีกทีเนี่ย Mantis Lord เลือดเหลือประมาณ 20% 25% และตั๊กแตนปรสิตเรียบร้อยตายไปแล้ว1ตัวนะครับเหลือ1ต่อ1เอาว่ะโอ้โหแต่มันก็ยังคงแหลกอยู่2ตัวไม่ยังแหลกเลยให้ตายเหอะ โอ้โหแม่งแหลกทำไมไม่แหลกขนาดนี้โอ้โหทุกคนแม่งแหลกเกินไปแล้ว <laughs> เอฟเฟกต์มันกระจัดกระจายอ่ะ ตอนนี้ดูไม่รู้เรื่องและใครกำลังจะตายดูรู้แต่ว่าแม่ง lag โคตรเรา slow motion ได้ไหม นี่ไงเรา slow motion ให้มันแบบ lag น้อยลง slow motion ให้มัน lag น้อยลง แล้วผมตอนนี้เหมือน Mantis Lord นะครับจับตั๊กแตนปรสิตนั้นขึ้นมากัดฉีกกระชากกลางท้องฟ้าเลยนะครับผม ใช่แล้วเหมือนตั๊กแตนปรสิตนั้นกำลังจะตายแล้วและเรียบร้อยนะครับโอ้โหคือแบบจับขึ้นมาฉีกกระชากกลางท้องนภา แล้วก็เรียบร้อยโอ้โห Mantis Lord นี่คือเกือบตายนะครับผมโอ้โหตั๊กแตนพวกนี้นี่แข็งแกร่งมากเลยนะครับผมทำให้ Mantis Lord ที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยเกือบตายเลยทีเดียวงั้นเราลองของใหญ่เลยไหม Mantis Lord ปะทะกับก็อด ซิล่า Mantis Lord โดนพ่นไฟเข้าไปนะครับแต่ว่ายังแทงอยู่ Mantis Lord ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะ ค่อนข้างสามารถแทงไอ้พวกตัวนี้ได้โอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยแม่งแหลกอีกแล้วอะเราก็ไปที่ slow motion กันต่อนะครับต้องดูในภาพ slow แล้วกอซิลล่าพ่นลำแสงใส่ Mantis Lord โอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำ เลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดแล้วสำหรับ Mantis Lord พยายามแทงใส่กอซิลล่าเข้าไปต่อเนื่องนะครับ Mantis Lord อย่ายอมแพ้นายคืออันดับหนึ่งของเหล่าพวกแมลงเลยนะ โอ้โดนพ่นอีกแล้วนะครับสำหรับ Mantis Lord แล้วก็พยายามแทงใส่กอซิลล่าอย่างต่อเนื่องแต่กอซิลล่านั้นมีผิวหนังที่ค่อนข้างแข็งนะครับทำให้แทงไม่เข้าและ Mantis Lord เหลือแค่เพียงติ่งเดียวเท่านั้น จะสามารถรอดไปได้หรือไม่ Mantis Lord และเรียบร้อยโดนกอซิลล่าพ่นโอ้โหก็ยังคงไม่สามารถสู้ สุดยอดของเหล่า monster ได้อยู่ดีนะครับสำหรับ Mantis Lord แพ้ไปถึงแม้ Mantis Lord นะครับจะพ่ายแพ้ให้กับกอซิลล่าแต่ยังมีตั๊กแตนอีกตัวหนึ่งที่ไม่พ่ายแพ้ให้กับใครแน่นอนนะครับผม นั่นก็คือตั๊กแตนขี้โกงนั่นเองครับผมไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับเป็นตั๊กแตนที่มาจากอนาคตนะครับที่แบบติดขีปนาวุธมีทั้งสายฟ้า laser beam ปืนกล missile มีทุกอย่างนะครับผมแห่งความโกงนะครับผมมาเราจะมาดูกันนะครับว่าตั๊กแตนที่มีราคาดูราคา130,000นะครับปะทะกับกอซิลล่าที่มีราคา700 กอซิลล่าจะสู้ได้หรือไม่นะครับตั๊กแตนขี้โกงตัวนี้นี่ไงนี่ไง <laughs> ฉีดเดียวตายนะครับผมโอ้โหแม่งโกงเกินไอ้ตัวเนี้ยโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็น่าจะมีกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคไหมก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีไปแล้วเจอกันวู้